ในขั้นตอนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือขั้นตอนของการเตรียมฐานข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง อ่า ตรงนี้นะครับ ฐานข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะจัดเก็บภาษีเนี่ยมีแนวทางในการปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนำเอาข้อมูล ที่ใช้ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า เอาข้อมูลในปี หกเจ็ด นะครับ แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับแจ้งจากสำนักงานที่ดินหรือสำนักงานที่ดินสาขา และข้อมูลที่ผู้เสียภาษีแจ้งเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย นำมาใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับการจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ ข้อมูลได้มาจากไหน ก็คือข้อมูลในปี หกเจ็ด นะครับ ข้อมูลที่ได้จากสำนักงานที่ดิน ข้อมูลที่ผู้เสียภาษีแจ้งเปลี่ยนแปลงการทำประโยชน์ในที่ดิน ในปี หกเจ็ด ทั้งหมดเลยนะครับนำมาเป็นฐานข้อมูลสำหรับการจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวทางข้อ หนึ่งจุดสอง ให้ท้องถิ่นเนี่ยตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ให้ตรวจสอบเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้นะครับ จากข้อมูล หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ว่ามีรายละเอียดถูกต้องครบถ้วนเพียงพอ ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างหรือไม่ หนึ่งจุดสาม หากข้อมูลมีรายละเอียดไม่ครบถ้วนเพียงพอ ก็ให้เตรียมดำเนินการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ภายในเขตของท้องถิ่นเพิ่มเติมต่อไปนะครับ และ หนึ่งจุดสี่ กรณีคณะกรรมการภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำจังหวัด หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เคยให้ความเห็นชอบ ลดหรือยกเว้นภาษีตามมาตรา ห้าสิบหก หรือมาตรา ห้าสิบเจ็ด ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบรรเทาภาระภาษี กรณีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างได้รับความเสียหายหรือถูกทำลาย ก็ให้นำเอาข้อมูลดังกล่าวนี้นะครับ มาใช้ประกอบในการประเมินภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับ จะต้องไปดูว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเคยให้ความเห็นชอบในการลดภาษีหรือยกเว้นภาษีตามมาตรา ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด หรือไม่ อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ให้นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาใช้ประกอบในการประเมินภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วย นี่คือในขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนของการเตรียมฐานข้อมูลที่ดินและ สิ่งปลูกสร้างนะครับ ที่จะจัดเก็บภาษีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ